ลาวรูดหกครับ
ลาวรูดหกอ้าว
ลาวรูดหกครับพี่น้อง
ลาวรูดหกครับ
ลาวรูดหกอ่ะพิมพ์ตามเลยลาวรูดหกนะพี่น้องทางสปปลาวด้วยนี่นะ
ลาวรูดหกนะครับ
ประเดิมด้วยหกเก้าเก้าหก
หกเก้าเก้าหก
หกศูนย์
หกศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
หกสอง หกเก้าหกศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็หกสอง สามตัวมีหกเก้าศูนย์กับหกเก้าสองครับอย่าลืมเอาไทยเราไปเล่นด้วยเด้อ ไทยเอาไปเล่นเด้อพี่น้องทางสปปลาวฝากให้พี่น้องทางสปปลาวเด้ออันนี้นะครับเนาะไม่ได้พูดถึงคนไทยเด้อ
เอาไทยไปเล่นด้วยนะครับ
นะลาวรูดหกครับ เอาตามหวยไทยไปเลย ครับ แต่ชอบสุดก็คือหกสองเนอะ
ชอบสุดคือหกสอง
ในเมื่อกี้ได้
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับวันนี้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
อธิบาย แล้วนะครับเนาะ ว่า เลขเรา มันไม่เข้านะครับเนาะซึ่งมันไปออกตัวแรก
ผมอยู่ที่ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ
ที่เราเคยปล่อยไว้แล้วมันหลุดไปนะครับ ก็สาม
หลังจากที่รัฐบาลไทยออกไปแล้วนะครับเลขของอาจารย์น็อตตี้
แล้วตัวเลขสามเราเล่นบนล่าง เสียดายนะครับเสียดายก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเอาใหม่นะครับเนาะ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกไม่เข้านะครับ
ถือว่าเอาใหม่นะครับ
เรามารออาจารย์ปล่อยเลขลาวนะครับวันนี้
ก็เอาใหม่นะครับ หลุดแล้วก็คือหลุดมันไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปได้อย่างที่บอกครับ ทุกการเล่นต้องมีสตินะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนถ้าอาจารย์รู้อาจารย์ก็คงไม่มานั่งลุ้นหรอกอาจารย์ก็คง ดีใจรอแล้วนะครับแต่นี่เป็นเพราะเราไม่รู้นั่นแหละว่ามันออกตัวไหนนะครับเนาะ อ่าก็หลุดเป็นสองงวดจริงๆงวดนี้จะเข้าก็เอ้าทำไม่ได้นะครับ ก็เสียดายไม่เป็นไรนะอย่างที่บอกว่าไว้เอางวดหน้านะมีคอมเมนต์อ่าหลายคนบอกว่ามีคอมเมนต์เกรียน นะครับมีคอมเมนต์เกรียนๆมาเม้นก็ปล่อยคอมเมนต์ไปนะครับเพราะว่าเออ เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขานะครับ นะเลขไม่เข้าเขาก็มานะก็เป็นเด็กครับคอมเมนต์เด็กครับผู้ใหญ่เขาไม่มาเม้นปั่นประสาทคนหรอกนะครับเราก็ปล่อยไปนะครับเนาะไม่ต้องไปใส่ใจนะครับเห็นก็แค่บล็อกแค่นั้นครับเขาเม้นก็ดีเราจะได้เห็นเราจะได้บล็อกนะครับ เม้นไปแล้วชีวิตพวกเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับเขาด่าไปแล้วชีวิตเขาไม่ได้ดีขึ้นเลยบางคนด่าเราเนี่ยแต่ชีวิตตัวเองยังลำบาก เออเป็นหนี้อยู่เลยด้วยซ้ำเรามาด่าเราว่าเป็นไงบ้างล่ะนะครับเออเป็นไงก็เสียใจเลยสิ ตามอาจารย์มาห้าปีส่วนมากจะเข้าอ่านะครับเมื่อกี้ไลฟ์เมื่อกี้คนขึ้นเป็นหมื่นเลยนะครับแต่ว่าไลฟ์มันหลุดนะครับ ครับเดินทางปลอดภัย
อืมแก๊งโบแดงไปแล้วครับ
ครับ เอา เดี๋ยวยิ้มเลยนะ
<laughs>
เจ้าของผู้ถูกหกแสนตอนนี้คืนเขาไปแล้วเป็นล้าน
อืม
เงินหกแสนเงินเหรอเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ
มอบความรักให้นะคะ
นี่คือ อ่า นี่แหละคือสิ่งที่เราต้อง save save แล้วก็มีสติในการเล่นนะครับเพราะว่า อย่างที่ว่าแหละถ้าเลขผมรู้ว่าเลขออกตัวไหนผมไม่มาลุ้นหรอกผมนอนรับเงินอยู่บ้านแล้วนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับเนาะแปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหกครับแปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหกสามตัวมีแปดสองเก้าแล้วก็แปดสองหกครับเม็ดเดียวแปดสองสองแปดนะครับเนาะ
อันนี้รัฐบาลไทย
นอกจากซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีแปดก็
วันที่หนึ่งมีนา
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะงวด
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรอลาวนะครับรอลาว
เมื่อไรอยู่ดอกสองงวดแล้ว
ของวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ก็ แล้วก็การซื้อแปดสองนี่ ก็ซื้อแปดแปดไว้ด้วยแล้วกันนะครับอายุพ่ออาจารย์ใช่ครับอายุพ่ออาจารย์สี่สามปีนั่นแหละ ว่าอาจารย์มาถือดอกพี่น้อง ลอตเตอรี่อาจารย์ก็มีแต่
ไปปล่อยเรานะคะอาจารย์
มารอ เลขลาวจากอาจารย์นอตตี้นะครับ
เต้าหกกระเด็นบ่ครับว่ามันติดอยู่ไส อ่า
อาจารย์จะเอาหกไปเล่นจริงนั่นแหละ เราอ่ะ ไทยอะไรก็ถูกยกเว้นไทยเลขที่ออก
ระวังเพจปลอมด้วยนะครับเนาะ เพจจริงไม่ขายหวยเด้อนะครับอ่ะเดี๋ยวทำลาวให้แป๊บหนึ่งครับ
อาจารย์เอาไทยไปเล่น
ยูทูบอยู่บ่เขาบ่อยู่ดอกเนาะ ลูกน้องผมเนี่ยก็มาถิ่มกล้องแล้วก็หนีนี่แหละนิสัยมันเนี่ย เฮ้ย
บอกอาจารย์โอ้ ต้นหมากก็เป็นแม่ชีเนาะอาจารย์เนาะ
เนี่ยครับ ลาวนะครับ
เสียงอะไร
ลาวรูดหกครับ
ลาวรูดหกอ้าว
ลาวรูดหกครับพี่น้อง
ลาวรูดหกครับ
ลาวรูดหกอ่ะพิมพ์ตามเลยลาวรูดหกนะพี่น้องทางสปปลาวด้วยนี่เด้อ
ลาวรูดหกนะครับ
ประเดิมด้วยหกเก้าเก้าหก
หกเก้าเก้าหก
หกเก้าเก้าหก
หก หกศูนย์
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 เก้าศูนย์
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 หกสอง
หกสอง
หกเก้าหกศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็หกสอง สามตัวมีหกเก้าศูนย์กับหกเก้าสองครับอย่าลืมเอาไทยเราไปเล่นด้วยเด้อ ไทยเขาไปเล่นเด้อพี่น้องทางสปปลาวฝากให้พี่น้องทางสปปลาวเด้ออันนี้นะครับเนาะไม่ได้พูดถึงคนไทยเด้อ
เอาไทยไปเล่นด้วยนะครับ
อ่ะลาวรูดหกครับ เอาตามหวยไทยไปเลย ครับ แต่ชอบสุดก็คือหกสองเนอะ
ชอบสุดคือหกสอง
อาจารย์ชอบสุดคือหกสองเด้อลาว
ลาวเรา
ลาว
ตำลาวเด้อ
เข้ามากี่งวดแล้วห้างวดแล้วนี่ อ่าเลขรูดนะเลขวิ่งเราลาวเรายังไม่พลาดนะครับห้างวดแล้ว ถ้าเข้าอีกวันนี้ก็จะเป็นงวดที่หกครับ ห้างวดติดแล้วนะสำหรับวิ่งรูดนะครับ ส่งรูปมาเป็นหกสองเจ็ด อ่ะลาวนะครับหกเก้า หกศูนย์ เก้าศูนย์ หกสอง หกเก้าหกศูนย์เก้าศูนย์หกสองสามตัวมีหกเก้าศูนย์กับหกเก้าสองเม็ดเดียวคือหกเก้าเก้าหกครับ
อันนี้ลาววันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
เลขไทยจดไม่ทันอ่ะ ต่อไปเลขไทยนะครับนอยผมไม่ได้ลงยังไม่ได้ทำนะครับนอยแป๊บหนึ่ง
แถม
ไทยนะครับ
ไทย อันนี้ไทย
อ่ะ ซื้ออะไรก็ได้ขอแค่มีเงิน
แค่มีเงินนะ
เลขไทยเด้อซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเงินบัดนี้ ถือไปสองงวดแล้วลองเบิ่งซะแล้ว
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเงิน
โอ้ขอบคุณดาวครับมาให้กำลังใจอาจารย์สองร้อยเก้าเก้า นะครับล่าสุดผัวกับจมเมียกับดา ลูกกับบนนะครับแล้วซื้อตายแต่เลข อาจารย์น็อตอีกแล้วบัดนี้ อ่ะ หนึ่งมีนานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับเด้อสำหรับแนวทางลอตเตอรี่นะครับแปดสอง แปดเก้า สองเก้า แล้วก็แปดหก แปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหก สามตัวมีแปดสองเก้ากับแปดสองหก เม็ดเดียวคือแปดสองสองแปดการซื้อแปดสองให้ซื้อแปดแปดไว้ด้วยนะครับเนาะนี่ก็เป็นแนวทางลอตเตอรี่ขอบคุณดาวขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาดูกันมากมายนะครับเนาะ ก็อันนี้เอาตามเคสเลยถ้าครั้งก่อนคือผมพูดตามตรงเลยถ้าผมเลือกเลขตัวแรกผมวันนี้ก็สามเลขบนล่างแล้วนะครับผมเปลี่ยนไปเฉยๆก็ไม่เป็นไรครับมัน มันเสียดายแต่ว่าย้อนไปก็ย้อนกลับไม่ทำไม่ได้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแผลนะครับก็เอาตามนี้นะครับแล้วก็เนี่ย อ่า หลายคนก็ยังเข้ามาเม้นเกรียนๆอยู่นะครับก็เอาเวลาตรงเนี้ยที่เข้ามาด่ากันเนี่ยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมูเจ้าซะนะครับต้องมาด่าข่อยดอกไม่ต้องมาห่วงผมหรอกว่าผมจะเป็นยังไง
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เอฟซีคนที่รักผมก็มีเขาว่าเขามาที่นี่ก็ยังอยู่นะครับยังให้กำลังใจกันนะครับผมจะตายแต่หวยเด้อนะครับ
ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ